สดเลือดสดสด เลือด
พู้นน่ะ
อืม แดงใจวาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ดีเพียมันขาดบ่ได้
เราถึง เนี่ย น้องเลยนะ จ้ะ ให้รถนะ
เอา หักธงเลยล่ะ
หักทุ่งเลย อืม จัง
อืม
ได้ เช่นเดิมพี่น้องมาพบพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
กับบ่าวพิงคือเอา กับเมนูหยังมื้อนี้บ่าวพิง
ลอยเลือดครับผม
ลอยเลือดคือเก่าเนาะ
ครับ
โอ้
ลอยเลือด ตับ
ตับ
ตับสดสด เนื้อสดสด ไข่หลังครับพี่น้องครับผม
โอ้ ครับเลือดอีก
ครับเลือดอีก
ตัวนึง
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
อ่าโถ อ่ะให้บ่าวพิงหั่นก่อน
เอา
เนื้อเป็นเนื้อสันเด้อพี่น้องสุดยอด ใส่กะละมังใหญ่ๆไปเลยนี่ พี่เอาต้มเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วผักหอมผัก อือ
เยอะตัว
จวดครับ
พี่น้อง
จวดกับบรรยากาศฟ้าครึ้ม นิดหน่อย
ฟ้าครึ้มลมหนาว
สงสัยสิมี อากาศหนาวเนาะ
ครับ
โอ้ตับมัน ใหญ่เลยไข่หลังพร้อม พี่น้องเลย มาเด้อผู้ใดว่างๆมาแซ่บๆกับบ่าวเพ็ชรกับบ่าวพิงเนาะ ของแท้ของแท้
อืม <chuckles>
ตับมื้อนี้สดๆตับ หวานๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม หมูกับจักบาทเด้เนาะคือหวานจ่วย
หมดเมืองนะ
<laughs> เมิดเมืองเลยพี่น้อง
<chuckles> อืม ลอยเลือดต้องตอนนี้จ้ะ
อืม ก็สิ ได้เคี่ยวเนาะหวานจ่วยๆเนาะ
ครับ นั่นตัว เอาให้ถึกใจเลย
อื
ถึงใจ
ม ไข่หลัง ไข่หลังนี่เราต้องซอกไขมันออกก่อนเนาะมันค่อยสิบ่แข็ง
อืม
มือปุ่มๆ
อือฮึ นั่น
ไข่หลัง นี่คือไตเด้อพี่น้องนี่ไตไตงัวไข่หลังนี่สดๆเลือดสดๆพี่น้องเอ้ยเลือด
ป๊าดตัวเลือดไหม
เลือดงามเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เอาเอาเป็นตอนได้เลยสดตอนเลือดพร้อมรสนี่ออกปานหยัง
โอ้พี่เหลืองสุดยอด มันขาดเลือดอยู่ที่
เบิดเมือง
อืม อืม คุณนะพี่น้อง
ซอยหอมบัดนี้เตรียมหอม
โอ้เห็นเนื้อแล้วเบาหวานขึ้นนะพี่น้องเบาหวานขึ้นเลยฮะ
น้ำลายแตกจกจั่วติ
ท้องห้องเลยให้เบาหวานขึ้น
ใส่ใบนั่นบ่หึใบมะกรูดในตู้เย็นน่ะ
ใส่
อืมใส่ใบมะกรูดเราในตู้เย็นช่วยหอมขึ้นเด้เนาะใบใส่ใบมะกรูดน่ะ
ครับ
จำพิงหอมดี
เข้ากันกับเนื้อครับ
อืมจั่งใดมีดบ่เข้าบ่เดี๋ยวนี้
เข้าครับ
ใส่มือมึงดูมันเข้าหั่นมือดูเติมเลือดดู
<chuckles> โอ้ยรุ่นนี้เลยเหรอครับพี่น้อง
อืม
เอา
ระวังเด้อระวังเด้อ
ผงชูรสก่อน
ผงชูรสอืมอืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม ตามจานพานไปเลยเนาะ
อืม
นี่จัง
ดูขาดผงชูรสไว้ประเทศไทย
ดีใส่บ่เพียน้ำเพียนะใส่อยู่บ่บ่ค่อยขมเลยเออใส่จักหน่อยเนาะ
ใส่จักหน่อย ใส่มาบ่ค่อยขมนะ
อืมบีเพียมันบ่มันต้มแล้วเด้อเนี่ยพี่น้องเด้ออืม
พอ พอแล้วพอแล้วส่ำนี้พอแล้ว
อืมสู้บีขวดเราบ่ได้บีขวดเราก็ได้น้อยๆนึงบ่ได้อืม
โอ้พอดีพอดี
บ่
พอดีพอดีพอดี
อืมโอ้หลายอยู่
อืมพอดีงาม
พริก
พริกป่นพี่น้องพู้นน่ะพอกันแซ่บท้องข้าวคั่วพี่น้องโอ้โถ่พู้นน่ะ
อืมอืม
สุดยอดพอสองช้อนพอ
ปลาปลาดู
พอ
อืม
เค็มแก้ยากพี่น้อง
อืมอืมปลาที่ไหน
อือโถ่
ของแท้พี่น้องครึ่งกะละมังเลย
พู้นน่ะ
อืมคนให้มันเข้ากันเดี๋ยวมันให้น้ำให้น้ำให้น้ำให้ผงชูรสมันละลายอืมอ่าโถ่แดงใจวาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ดีเพียมันขาดบ่ได้
อืมหอมข้าวคั่วขนาดเนาะ
ครับ
เอาชิมมึงดู
เอาลองเบิ่งดูซิมเบิ่งดู
ดูก่อน
บ่ลืมใส่หอมบ่ซิมก่อนเนาะใส่หอมใส่หอม
ชิมก่อนชิมก่อนค่อยใส่หอม
ขนาดซิมเนี่ยพี่น้อง
อืมคำบักใหญ่ติขาดหยัง
อืมพอดี
มันดีแล้ว
พอดี
อืมดีใส่หอมครับพี่น้องอืมอื้อหือ
อืมตัวหอมครับมะกรูด
หอมใบมะกรูดพร้อม อืม ครับ ครับพี่ อืม อืม น้องเลยนะ จ้ะ จัง เอาสดอีกวะใส่อีกว่าหอมเออ
โรยอีกก็ได้ตัวน่ะโรยอีกก็ได้ตัว พอละหอมมาเลย
เออ เอาดู เห็นไหม
อันนี้เลือดพี่น้อง เลือดตับเออตัวคือคำใหญ่เด้อเอาออกก่อน
เอาตัว เอาได้แล้วเลยเลย
เอาออกก่อน
อืม ใส่รถนะ
เอาหักทุ่งเลยล่ะ
หักทุ่งเลย อืม จัง
อืม
ได้ แซ่บกว่าจุดเธออืม
แซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าเสือ
เบิดเมือง
เบิดเมืองพี่น้องครับ
โอ้ยพี่น้องเลย คัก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  นะเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะชิมฝีมือบ่าวพิง อันนี้ก่อนใส่อันนี้จุดๆก่อน น้ำเก๊กฮวยครับพี่น้อง เบิ่งมาเลยเออ อือเถอะ นะ คำใหญ่ๆเบิ่งดูเนี่ย สองคนนะพี่น้องเอ้ย หมู่ก็ยากกัน เอาเงยขึ้นมา
ครับ
นี่
อืม
อืม พอดีพี่น้อง
อืม มันมืดนะครับ
อืม ไม่ยอดใจนะเบิ่งแล้ว โอ้คักคักคัก พี่น้องเอ้ยโอ้คักนะ เบิดเมืองแซ่บกูสุดเลย เอาดู น้ำเก๊กฮวยดู ใส่จักบาทดูอืม น้ำเก๊กฮวยแล้วก็ตามด้วยสดคำใหญ่ๆดูบ่าวพิงอืม อืม อืม เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะน้ำเก๊กฮวยนี่
อืม แซ่บ
อืม
แซ่บครับพี่น้อง
อืม คักคักลองมึงเด้อพี่น้อง อืม บ่ได้กินกินเนื้อบ่ได้กินลอยเลือดนี่อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวตาย
พี่น้องครับ อืม อืม
ผักแห้ง
สุดยอดพี่น้อง
เบิดเมือง
เบิดเมืองครับผม
แซ่บกว่าสุด
แซ่บเลย
อืม มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆแถวนี้แซ่บๆกันครับ ท่านได้ลงเบิดสองขาดอกลงขาเดียวก่อน ลงมือ ลงขาเดียวอยู่ เบิ่งพี่น้องหลังจากกินมาโดนแล้วนะมันยังเหลือคือเก่าอยู่บักหลายนึงพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเบิ่ง คุณนะ ท้องจนไข่ล่างเนาะว่าผิง คักวะ เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะกินอีกพุละคำ ได้ที่แล้วล่ะ ไหนว่าพิงเอาว่าพิงสด ทำนู้นก่อนหน้าพี่น้องไปเนี่ย แซ่บดู เอ้ยคักคือเก่าเนาะว่าพิงเนาะ
คำใหญ่พี่น้อง
ลองมึงเด้อ
อืม
กับแก้มดีๆนี่เอง
ครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับผม
ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับเบิดเมืองแซ่บกอดเสือ